เอาซ้ายผมเอาซ้าย
เองบ้างนะ
งั้นนี้ก็ซ้าย
เอา
เอาซ้าย
นะ
ซ้ายบ้างบอกว่าจะซ้ายเหมือนกันบอกเลยอย่ายอมพี่อา
เอาให้เจ้าซ้ายเหมือนกันเลย
จะเอาซ้ายเหมือนกัน
มีแย่งกันด้วยเหรอ
ซ้ายเหมือนกัน ซ้ายเหมือนกันเฮ้ยเราไม่ยอม
งั้นเป่ายิงฉุบแล้ว
ต่อยกันต่อยกัน
พี่ยังไม่รู้เลยว่าเป็นใครนะ
ยังไม่ได้แข่งเลยหาเรื่องแล้วพี่เห็นไหมพี่ดู
เอาไงเอาไง
ปาลิจุบส่งตัวแทนมาบอกให้เจมมามานี่มา
เจ ไงอ่ะ
มาปาลิจุบนี้ใครมีสิทธิ์เลือกก่อน
แข่ง แข่งมาแข่งอ่ะมาได้ระดับเกม
ปาลิจุบ ใครชนะ
หนึ่งกับจิ้นสองจะต้องเจอกันก่อน ผู้ชนะมาเจอ
ค่อยมาเจอกับจิ้นสาม
จิ้นสาม แล้วจิ้นสี่จิ้นห้าเจอกัน มาเจอจิ้นหก ซ้ายกับขวาใครชนะ
ถึงจะมาเจอกัน
ชิงกัน
เบลล่ามิวแมทยาย่าและคิมเบอร์ลี่
อย่าต้องบอกว่าทุกคนเนี่ยให้เตรียมตัวให้พร้อมอย่าเพิ่งไปหาบัตรหน้างานแล้วเดี๋ยวผิดหวังนะเตรียมกันให้พร้อมเลย
ต้องบอกทุกคนว่าอย่างนี้นะพี่ท็อปถ้างั้น
เป็นงานร่วมแรงร่วมใจของนักแสดงช่อง 3 ทุกๆคนนะครับรวมทั้งเจ้าหน้าที่ช่อง 3 ทุกๆคนด้วยตั้งใจทำงานนี้เพื่อผู้ชมทุกๆคนนะครับ
ค่ะต้องขอบคุณนะคะพี่สมรักณรงค์วิชัยนะคะที่ให้เกียรติขึ้นมากล่าวรายละเอียดของงานนะคะเดี๋ยวพี่สมรักต้องอยู่ต่อกับเราเพราะว่านี่เป็นช่วงเวลาสำคัญนั่นก็คือท่านจะร่วมกันทำพิธีเปิดงานนะคะเห็นเขาบอกว่าการเปิดงานครั้งนี้ไม่ธรรมดามาจากอวกาศค่ะคุณ
อลัง ถูกต้องค่ะขอเชิญลูกฟุตบอลเลยนะคะที่มาเปิดงานนะคะ
ใช่ค่ะเป็นอวกาศที่นำความสุขมาสู่โลกไม่ทราบว่ามาถึงไหนแล้วมาแล้วนะคะ
อ๋อ โอ้โห
โอ้โห มานี่เลยจ้ามานี่เลย
ดิฉันตื่นเต้นเป็นอย่างมาก มากับโดรนนะคะ
เท่มากเลยค่ะ เอานับพร้อมๆกันนะคะ5 4 3 2 1เปิดตัวอย่างเป็นทางการนะคะความสุขบุกโลก
มาค่ะครบรอบ45 ปีไทยทีวีสีช่อง 3 นะคะ
อย่ายอมนะมัน
สีน้ำเงินสีน้ำเงินเรียนแบบสีน้ำเงินเลียนแบบนะ
เท้าสุดเท้าสุดเท้าสุดสู้เป็นไงล่ะ
น้ำเงินเฮ้ยน้ำเงินเงียบไปแล้วเราอ่ะเฮ้ย
น้ำเงินหลับเหรอน้ำเงินหลับเหรอ
ไม่สีน้ำเงินเขาไม่ยอมเลียนแบบไงเขาบอก
บอสฉีด
ถ้าได้หยามไม่ได้
บอสฉีดอินซูลินอยู่ป่ะลูก กำลังเติมอินซูลินเบาหวานกำเริบ
ไม่ไหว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 ไว้เจอของจริงวันงาน
ค่ะ เอาขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณพี่ๆน้องๆสื่อมวลชนและขอบคุณนักแสดงทุกๆคนแล้วก็แฟนคลับครอบครัวช่องสามของเราขอบคุณทุกคนเลยค่ะ
แล้วเจอกันใหม่นะคะวันที่ 25 เมษายนนะคะวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะขอบคุณมากค่ะ